ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับก็ มาพบกับผมนะครับอีก เช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระนะครับ วันนี้นะครับก็ มาหาทีมงานอีกแล้วนะครับ ซึ่ง มาดูนะครับอาการนกต่อนะครับของอาจารย์แหลมนะครับ เจ้า เสียงเล็กของแกนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับนกก็ กำลังพูดง่ายว่า เล่นไม่เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ คือนกนะครับเล่นไม่เต็มที่นะครับเหมือนเดิมครับพี่น้องครับตามที่ ผมได้สอบถามนะครับ อาจารย์แหลมนะครับ ซึ่ง ตามที่ท่านได้ยินเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เสียงนกก็รู้สึกว่าจะ แผ่วเบาลงนะครับ เบาลงจริงๆครับ เพราะว่าผม ได้ยินนะครับ เสียงนกต่อหลักตัวเนี้ยของอาจารย์แหลมเนี่ย ได้ยินแล้วมันเสียงดังกว่านี้ครับพี่น้องครับ ซึ่งอาจารย์แหลมวันนี้ก็ไปต่อเหมือนกันนะครับ ไปต่อเหมือนกันนะ แต่ว่าท่านบอกว่าเล่นไม่เต็มที่นะครับเนี่ยตามที่ผมได้ยินเมื่อกี้นี่เสียงก็จะ แผ่วเบาอะครับพี่น้องครับนะซึ่ง อาจจะบ่งบอกว่านกนะครับ ตอนนี้อาจจะพูดง่ายๆว่ามันจะ drop ลงอะครับพี่น้องครับ มันจะเบาลงนะครับ นะซึ่งอาการแบบนี้ นะครับ มักจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับ โดยเฉพาะ นกต่อนะครับ ที่แบบว่าเล่นแบบ หนักจนเกินไปนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ บางทีนี่ก็คือ ไล่หนักจนเกินไปนะครับ พี่น้องครับบางทีเนาะ ก็อาจจะเป็นได้นะครับ นี่อย่างเช่นนกอาจารย์แหลมตัวเนี้ยนะครับ ก็เลยมาดูอาการนะครับ มาฟังเสียงแล้วเมื่อกี้โหเสียงแบบ มันเล็กอยู่แล้วครับ นกตัวเนี้ยนะครับ เสียงเล็กอยู่แล้วก็ ยิ่งเบาลงกว่าเดิมอีกนะครับเนาะอันนี้ ตามที่ผมฟังเสียงนะ แต่ว่า เจ้าตัวนะครับน่าจะรู้ดีนะครับ ว่าเป็นอย่างไรวันนี้ก็เอาออกต่อ นะครับ ก็ถือว่ามา ศึกษานะครับอีก หนึ่งประเด็นนะครับ ที่บางท่านนะก็เคยเจอครับพี่น้องครับว่านกผมทำไม เสียงมันเบาลงนะครับ นี่แหละนะครับ แล้วก็เล่นไม่เหมือนเดิมนะครับเนาะตรงนี้นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ บางทีก็ มันจะมีคือบางตัวมันจะเป็นช่วงพักของนกอะครับพี่น้องครับบางทีนะบางทีนก ก็จะเริ่มแบบนี้ นะครับแล้วก็ค่อยๆเงียบไปแต่ว่าบางตัวก็อาจจะกลับคืนมาเพียงแต่ว่า เราต้องพักครับมันแบ่งออกเป็น2ประเด็นก็คือนกเราเล่นหนักจนเกินไปอย่างเงี้ยนะครับเราก็พัก นะครับกับนกที่กำลังจะลงนะครับถ้าเป็นแบบข้อ2นี่ คือแบบหนักนะครับนะถ้ามันลงแล้วถ้าเกิดต่อไปก็คือแบบนกก็จะเงียบนะครับทีนี้นะครับนกก็จะไม่เหมือนเล่นเหมือนเดิมครับคือตอนนี้เอาง่ายๆเลยว่านก เล่นไม่เต็มที่เหมือนเดิมแล้วครับพี่น้องครับนกนะครับ เนาะก็ต้องควรจะพัก ให้เขาได้พักนะครับสักหน่อยนะครับเห็นบอกว่าขนก็ร่วงด้วยนะครับผม นะขนนกก็ร่วงด้วยนะตรงนี้ นะครับเนาะ นี่ก็ให้ ระมัดระวังนะครับบางทีนก มันเล่นจัดจนเกินไปเนี่ยนะครับผมบางทีมันก็ ทำให้นกนั้นเกิดอาการ เหล่านี้ได้เหมือนกันนะครับ การล้าอะไรบ้างแล้วก็ประเด็นที่2ก็คือนกอาจจะ พักนะครับนกอาจจะหยุดพักนะครับ บางตัวก็เงียบไปเลยนะครับอย่างนี้ก็มี นะครับเนาะ ขาก็เริ่มแดงแล้วครับพี่น้องครับนกนะ ไม่ออกขาวๆนะครับ นี่แหละอาการนก กำลังลงครับพี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไป ถามนะครับว่าอาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับก็มาถามนะครับเจ้าตัวนะครับวันนี้ก็ถือว่า ได้อีกหนึ่ง สูตรหรือหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ นกนั้น เกิดนะครับเอาอาจารย์แหลมผมสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้
ครับสวัสดี เพราะว่า ช่วงนี้
ออกจาก ในนั้นเลยป่ะครับโจรชุกชุมหรอในวันนี้ฮะทำไมโกนหนวดหล่อเลยวันนี้
กับ ออกแล้ว ออกจากป่าแล้ว
<laughs> เป็นอาจารย์แหลมเจ้าเสียงเล็ก
มัน
ทำไมเสียงมันเบาลงอ่ะมันเนาะเสียงเบาลงเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ลงครับมันลงนกลงเพราะว่ามันสิเฮ็ดบ่เต็มที่ เพราะว่ามันสิเฮ็ดแล้ว มันสิบ่ คือ มันสิบ่
เสียงแกนไม่ออกชัดเต็มที่ใช่ไหมอาจารย์แหลม
แม่นครับเสียงสิบ่เต็มที่แล้วเวลา
มันเสียงเบาลงแผ่วลง
มันดึงนก มันก็เฮ็ด คือยังนกเป็นนกกัน นกลงเดียว มันสิบ่เฮ็ดแบบ คือยังมันเฮ็ดมันสิมีขัดมีหนุนมันสิบ่เฮ็ดครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่ามันไม่เหมือนเดิม
แม่นมันสิเฮ็ดแบบลักษณะของแม่
นะ
มันสิบ่เฮ็ด คือมึงสิเขากับเขา
ครับเพราะว่าตอนที่ผมไปต่อกับอาจารย์แหลมนะครับที่ผมเห็น
กับมี แม่นครับ
เจ้าเสียงเล็กของอาจารย์แหลมทำนี่วันนั้นที่ผมเอาเจ้าบ่อขยะมาที่เจ้าบ่อขยะได้ตัวหนึ่งอ่ะ
แม่นครับ
วันนั้นน่ะคือนกอาจารย์แหลมนี่โอ้โห นะครับปล่อยสุดยอดเสียงออกเต็มแกนถึงจะเป็นเสียงเล็กแต่ว่าแกนเสียงมันออกครับ
มันสิ แม่นครับ แม่นครับ
แต่มาฟังเมื่อกี้เป็นไงอาจารย์แหลม
มันจะออกเป็นลักษณะคือไห้นกแม่เลย
เสี
เสียงแบบนกแม่
ยงเบาลงเลยครับพี่น้องครับ
เบาลง คือยังนกแม่
ครับ
เวลามันเหียบมันก็สิบ่เหียกสุเทียมมันเหียกมันสิเหียกจัดเหียกดึงแบบให้เขาเหยียบ
ครับ
ไอ้คือเหียก แบบตอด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 ไปแล้วก็มีแต่คู่ซื้อคู่บ่เต็มเสียง
ครับ
เพราะว่าผมหูว่ามันลงเพราะว่าขนมันกระโลน
ครับเจ้าตัวจะรู้ดีที่สุดนะครับเจ้าของนกนั่นเองนะครับจะรู้ว่านกตัวเองเป็นอย่างไร
ความ แม่นครับ แม่นครับ
นะครับนี่แหละ
แต่ว่า นกตัวนี้ถ้าพักวันจัก2 อาทิตย์ แล้วเขาเอา อาหารเสริมมันแล้วเอาพวกซุ่มบำรุงให้มันนี่เดี๋ยวก็ขึ้นอีกขึ้นมาคือเขา
ครับ ครับ
ทำได้ขึ้นมันขึ้นโดนขึ้นเง่านกตัวนี้
ครับก็ เป็นธรรมดานะครับนกมันก็จะเป็นอยู่แล้วเมื่อเราเล่นจัดจนเกินไปครับพี่น้องครับเพราะว่าช่วงนี้อาจารย์แหลมก็ไม่ได้พูดง่ายว่าไม่ได้ทำแบบ
แม่นครับแม่น แม่นครับ
ไร่เนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นครับ
ไม่ได้ทำไร่เพราะว่ามันเป็นช่วงเขาพักแล้วตัวนี้
แม่นครับ
นะครับอาจารย์แหลมก็มีเวลานั้นออกต่อเยอะ
แม่นครับแม่นครับ
นะครับทีนี้เวลาออกป่าจริงเนี่ยเท่าของแบบว่าพูดง่ายว่าไม่เหมือนเช่นเม็ดนะ
แม่น
ต้องเอาของจริงมาอย่างเงี้ยนะครับเขาจะของจริงมาแต่พลาดอยู่เรื่อยเนาะ <laughs> พลาดจริงถึงเจนเม็ดก็คือจะเอาตัวหลักเราไปอยู่แล้วเนาะอาจารย์แหลมเนาะครับจะเอาตัวหลักเราไปอยู่แล้วทีเนี้ยเราก็เล่นทุกวันนะครับผม
ครับครับครับ แม่นครับ
เวลานกต่อผมบอกแล้วว่าเวลามันเล่นน่ะ มันจะดึงเต็มที่บางตัวน่ะกว่าจะลงเนาะอาจารย์แหลมไม่ใช่ธรรมดาครับ
แม่นครับ แม่นครับ แม่นตากถ้าเทียบกับตากแดดด้วยหันละ
ครับบางทีเราก็ใส่บางทีก็ตากแดดเหมือนที่อาจารย์แหลมพูดนั่นแหละ
ตาก แม่นครับ แม่นครับ
นะครับมันไม่ธรรมดานะแล้วก็กว่าจะดึงลงบางตัวเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง
แม่นครับ
นะครับไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับที่จะ แบบนี้นะครับฉะนั้นแล้วก็
ห้างเทียบ่นั่นพุ่นแล้วครับห้างเทียนี่ตากแดดไปพุ่นแล้วปีกตากออกพุ่นแล้วมันห่อน
ครับ
นกบาดนี้นกดึงนกกับบีดอกก็ซื้อบาดนี่
ครับ นั่นแหละครับก็ ให้พี่น้องนั้น
แม่น
พักนกหน่อยนะครับอย่าทำแบบว่าให้แบบว่าอย่างเงี้ยนะครับคือไล่จนเกินออกต่อจนไล่จนแบบทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
แม่นครับแม่น
นะจะแหลมเนาะ
ตอนแม่นครับ ถ้าอยากดีที่สุดก็คือ มีหาตัวพอดีลงตัว ให้มันถึงอาทิตย์ละตัวอาทิตย์จันทร์บักนี่
นี่ ครับ
อาคารบักนี่ศุกร์เสาร์คืออาจารย์ว่านั่น
ครับ ครับ
โอ้ยเล่นนกไปมาดินกอะครับ
ครับ ถูกต้องเลยนะครับแสดงว่าอาจารย์แหลมนี่ฟังผมอยู่นะครับฟังในการพูด
แมน แมน แต่นี่ผมก็จะเอาบักเป็ดเดี๋ยวจะคุ้มเอาบักเป็ดดูนี่
ฮะ
วันนี้จะคุ้มเอาบักเป็ดนี่ เพราะว่านกต่อมีนกต่อสองตัวเนาะ บักดึงมันก็โลโลเลี้ยไป
จะ ยังไงนี่อาจารย์แหลมยังไงนี่
ไอ้จังไหนก็สิ
ฮะ
ขอเลยเนาะ ขอนกเก่งไปเลยนะ
เอาแล้วพี่น้องครับแทนที่ผมจะ สัมภาษณ์นะครับเอาเป็นว่าจะไงนี่จะมา
เอา
ขอแบ่งนกผม
บัก เอาบักเป็ดมาปุ๊บอาจารย์ก็จะมีเวลาฝึกบัก22ตัว
โอ้โหวางแผนไว้แล้ว
อันเจียบไปแล้วอันเจียบไปแล้วอันเจียบไปแล้ว
โอ้ ตายแล้วตายแล้วทีนี้ นะครับอันนี้ต้องคุยกันยาว นะครับ เอาอาจารย์แหลมคิดไว้นานหรือยังนี่
ว่าคิดตัวมัวที่คิดมือนกผมลงบุรีแหละ
โอ้โห
คิดมือนกผมลงบุรีแหละ โทรศัพท์มาเดี๋ยวไปซื้อผมตอนนกกันท่านผมโทรหาแล้ว
ครับ
ผมจะถามว่าอาจารย์ ไฟวะบักเป็ดโทรไปสิวาอยู่โทรศัพท์มันลงไส้เอาไปฝุ่น มันเห็นมันเป็นอย่างที่ยังไงอาจารย์
ครับ
มันเห็นมันบ่ดึงเอา
ครับ
มันดึงแบบว่าเต็มที่
ครับโอ้อาการเห็นเลยว่า
แมนครับน
ไม่เหมือนเดิม
กป้านี่เต้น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 
ครับ
วันแรกเขาทางมันก็หยุดมันสิบดเอาแบบ คือเก่ามันสิบ่คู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 ่บ่คู่แล้วก็บ่เฮียกมันสิคู่คู่สำหรับละกะ เสย
ไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมอาจารย์แหลมอ้าว
แมนครับ นี่ผมรู้เลยคือว่าอาการนี่คือมันลง 100% เลยเพราะว่ามันไม่เคยเปลี่ยนนกตัวนี้
ครับ
เพราะว่าถึงหน้านี้มันสิลงมันถึงหน้านี้มันสิลงตลอดนกตัวนี้
อ๋อมันเป็นช่วงมันลง
แมนครับ แมนครับ
ครับ โอ้โหอันนี้ก็
เพราะว่า
ถ้าลงช่วงนี้ผมบอกเลยว่ายุ่งเลยครับพี่น้องครับช่วงนี้ช่วงเก็บนกนะครับช่วงนี้นะ
แมนครับ
ถ้านกลงนี่ก็คือ จบข่าวอะครับช่วงนี้
คือ ถ้าจะไปต่อหมูนี่ก็ต้องทำใจ เพราะว่านกที่เฮามันเล่นประจำ มันกับบ่ได้แก่เขาดิเพราะว่าเฮา นกตัวเฮาเล่นประจำมันลงเนาะ
ครับ
เฮาก็บ่อยากฝืนมันถ้าฝืนมันหลายมันก็สิดอแล้วมันก็บ่บาดเอาไปมามันจะบ่เกิดบ่สู่นกมันจะบ่นกให้เฮาเลยเด้
ใช่ครับใช่ครับนี่แหละก็คือบางคนนี่
แม่นครับ
นกคือพูดง่ายๆว่าไม่สังเกต
แม่นครับแม่น
พอถ้าท่านสังเกตปุ๊บเจอแบบนี้คือรู้เลยคือเราจะรู้อะเจ้าของนกต้องรู้แหละว่านกตัวเองเริ่มจะแบบว่า
แม่นครับ
ไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยควรจะพักนกเลยครับบางคนเอาไปไล่ต่อไปไล่ต่อทีนี้มันก็จะเกิดกลายเป็นว่านกก็โดนไปเรื่อยทีนี้โดนอัดโดนชินก็คือความชินของเขาอะนะครับ
แม่นครับ แม่นครับ กะ
ก็อาจจะเสียนกก็ได้นะอาจารย์แหลมนะแต่ว่าตอนนี้ผมดูแล้วก็คือต้องรอดูแหละทีเนี้ยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนกเสียงเล็กอาจารย์แหลมนี่
โบ แม่น เพราะว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ใจขี่ก็คือ ต้องพักไป2 อาทิตย์ คือ2 อาทิตย์นี่พักเลยล่ะครับบาดนี้ปล่อยมันขันเลยบาดนี้ถ้ามันห่าวขึ้นนี่ คู่เดียวคู่เฮียก
ต้องดูเสียงแกนด้วยแกนจะต้องเต็ม
อย่างเดียว แม่นะครับเสียงมันจี ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดมาหรอกเพราะผม
ครับ
มันเคยเปลี่ยนนกตัวนี้พอมาหอนานี้มันจะเป็นแบบนี้ตลอด
ครับ
มันดี ลงท้ายคนพร้อม แล้วมันก็เบิ่งไงขาสีแดงเลย ขามันสีแดงเลยต่างกันแล้วเวลาเขาขอพเนียดนะสิแซมพเนียดนี่มันสิบ่ใครอยู่ ตามจริงถ้าเขาพเนียดมันสิพึ่งขน งามอันนี้มันสิรีบๆไปสิเต้นบาดนี่ลึบลับลึบลับผมรู้เลยว่ามันลง
อ่า
นกครับ
อืมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ที่อาจารย์แหลมได้สังเกตดู
แม่นครับแม่นสังเกตเบิ่งบาดนี้บาแต่นกอยู่ขอมันเป็นหยังคือเป็นจังซี่บาดนี้ฟื้นเล่นได้บาดนี้
นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ฟื้นเล่นบาดนี้นกบาดนี้มันสิกลายเป็นนกลบเลยบาดนี้ มันสิบ่เป็นนกบ่สู่นกจากนกเจ้าของนี่เคยสู่นก
นั่นแหละนั่นแหละ
บาดนี้มันสิลบนกเลย
ครับ
คือ
ถ้าอาการแบบนี้ก็คือจบเลยครับแบบนี้ก็คือ
แม่นครับ
เตรียมหานกใหม่ไปเลย
แม่นครับ
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือออกไกลเลยล่ะ
ครับ
คือบ่สู่ไว้แล้วมัน เอาไปก็บ่เฮ็ดเต็มที่ทำให้ลบแล้ว
ครับ ฮะ
ประเภทเล่นนกนี่
ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับที่ต้องศึกษานะครับไม่งั้นก็
แม่นครับ
บางท่านเกิดอาการแบบนี้ก็ควรจะพักเลยแนะนำเลยนะครับว่าควรจะพักนกไว้ก่อนเกิดอะไรก็ช่างครับผมจะแนะนำบอกว่า
แม่น แม่นครับแม่น แม่นครับแม่น แม่น
พักไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝึกนกใหม่ไม่ว่าจะเป็นนกแต่ถ้ามีอาการแบบว่ามันไม่เหมือนเดิมนี่คือต้องพักอย่างเดียวครับพี่น้องครับ
ผม ครับ
อันนี้แนะนำเลยนะครับ
เพราะว่า ผมจะซ่อมแต่มือผมไปต่อกับเสียเม็ดมือเข้าไปตอนผมบอกอยู่ว่านกมันจะลงเด้อาจารย์ ผมว่าผมไปซ่อมมันได้โซนนั่นแหละ
ครับพอมาต่อก็เป็นแบบ
เพราะว่า
drop ลงเรื่อยๆเลยใช่ไหมอาจารย์แหลม
แม่นครับ แม่นแม่นแม่นครับ
ครับเสียงก็ไปด้วย
มื้อนี้เสียงบัดนี้มื้อนี้เสียงขัน ย่น
เป็นอ่อยๆเสียงอ่อยๆ
สุเทียมันจะยินแห้ง บาดนี้แม้กระทั่งแต่ลมพัดไปสิเฮาได้ยินหูฟังเอา
ยิ่งเสียงเล็กอยู่
แม่นครับมันจะคอยไปเลยครับ สุเทียนี่มันลมพัดมือว่ามันก็ยังได้ยินเสียงมันครับ
พอมันออกเต็มแกนมันเล็กก็จริงแต่ว่ามันเป็นเล็กหองแล้วก็เต็มแกน
แม่นครับแม่นแม่นครับแม่น แม่นครับแม่น ขนาดผมไม่อยู่ไกลเด้อาจารย์
ครับ
ห่วยอยู่ที่สำนักยินสานี่แทบบ่ได้ยินเสียงมัน ผมดังอยู่ไต่บุงผมดังฟังอยู่ไต่บุงแต่แย่งหูฟังเอาสิเนาะ แสดงว่า
ครับเมื่อกี้ก็รู้แล้วผมฟังเมื่อกี้นี่นะครับว่าเสียงมันคูก็คูแบบ
โห แม่น
พูดง่ายๆว่าแกนไม่ออกเลย
แม่นครับ
นะครับมีแต่เสียงคล้ายๆลูกเพาะเลย
แม่นครับ
มีแต่ลมออกมานะครับนั่นแหละแกนไม่ออกเลยเพราะว่า
แม่นครับ เสียงมันสิแหบเลยเด้
ครับ
ทำมันลงนี่เพราะนกตัวนี้มันเสียงมันจะคล้ายๆเป็นนกเสียงคล้ายๆคือเสียงนกแหบๆเลย
ครับครับครับ
เพราะเบิ่งมันง่ายๆนกตัวนี้
ครับฮะก็ประมาณนี้แหละครับผมก็พยายามศึกษาเอานะครับศึกษาเอานกแต่ละตัวแต่ละนี่มัน
แม่นครับ
พูดง่ายว่าหน้างานมันไม่เหมือนกันบางตัวก็เป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นแล้วนี่ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นกับอาจารย์แหลมแล้วนะครับนะก็คือแนะนำเลยว่าต้องพักอย่างเดียว
แม่นครับแม่นแม่น แม่น แม่นครับ
ยาวๆเลยนะครับพี่น้องครับ
อันนี้คือเขาไปต่อพร้อมเขาต้องเบิ่งภาคปฏิบัติพร้อม
นะ ครับ
เพราะว่าคือเขาไปเฮ็ดจริงครับบ่จริงเด้เขาไปต่อมันต่อจริงเด้
ครับ ครับก็ถือว่าอาจารย์แหลมเป็นอีกหนึ่ง อาการที่มาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับผมก็สำคัญเลยครับถ้านกต่อเป็นแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่อยากให้เกิดกับนกต่อกับใครทุกคนเลยนะครับถ้าเป็นอาการแบบนี้ถ้ามาแบบนี้คือไม่ดีแล้วล่ะนะครับยิ่งมาเป็นช่วงเนี้ยที่ไม่ใช่ช่วงถ่ายขนของเขาเนี่ยนี่แหละอันตรายเลยช่วงนี้คือช่วงเก็บนกครับถ้านกต่อ
แม่นครับแม่นครับ แม่น แม่น ช่วงนี้แหละ ช่วงหมูส่วนไปหาต่อช่วงนี้แหละ
นี่เลยนะครับมันจะได้แบบว่าใจจะขาดแล้วครับทีเนี้ยนะครับนั่นแหละเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อย
แม่นครับ แม่นครับ
นกเขานี่มันมีหลายๆรูปแบบที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้น อะไรบ้างนะครับกับนกเรานะครับเนี่ยอย่างเช่นของอาจารย์แหลมก็เกิดขึ้นแล้ว
แม่นครับ ถ้ามันเป็นนก ที่มันแก่แล้ว มันบ่มีปัญหาเด้ให้มันได้เล่นแล้ว มันลงแล้วมันก็ขึ้นถ้าเป็นนกใหม่ แล้วถ้ามันลงแบบนี้เขาไปฟื้นตัวเรียบร้อยเกมเลยครับผมบอกเลย
โอเคครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อดึงใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยเราท่านจะมาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์แหลมไปก่อนครับอาจารย์แหลมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ